สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเกี่ยวกับวันลอยกระทง วันแรกนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังเกร็ดความรู้กันเลยค่ะเด็กๆ
เป็นมาของวันลอยกระทง และความเชื่อต่างๆ ทำไมต้องลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย และเป็นประเพณีของไทยที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาแต่โบราณ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง มักจะตกอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นฤดูน้ำหลาก น้ำจะเต็มสองฝั่งแม่น้ำ และเป็นช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพราะพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์ส่องเวลากลางคืน ทำให้แม่น้ำดูใสสะอาด จึงเป็นบรรยากาศที่สวยงาม เหมาะแก่การลอยกระทง ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีโบราณของอินเดียที่ประเทศไทยรับเข้ามาปฏิบัติ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าทำกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เท่าที่ปรากฏกล่าวไว้ว่ามีตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสันนิษฐานว่าเดิมทีเห็นจะเป็นพิธีของพราหมณ์ เป็นการกระทำเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม คือพระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้ถือตามแนวทางพระพุทธศาสนา มีการชักโคม เพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระจุฬามณีในชั้นดาวดึงส์ และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐานณหาดทรายแม่น้ำนัมมทา แม่น้ำนัมมทาเป็นแม่น้ำที่คู่ขนานกับทิวเขาวินไทย ไหลลงภาคตะวันตกของอินเดีย แบ่งเขตอินเดียออกเป็นภาคเหนือและภาคใต้ ตำนานที่หาหลักฐานยืนยันมิได้ กล่าวไว้ว่า ในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง มีนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นครั้งแรก โดยแต่เดิมเรียกว่าพิธีจองเปรียงที่ลอยเทียนประทีป และนางนพมาศได้นำดอกโคทม ซึ่งเป็นดอกบัวที่บานเฉพาะวันเพ็ญเดือนสิบสอง มาใส่เทียนประทีป ดังปรากฏในตำราท้าวศรีจุฬาลักษณ์กล่าวถึงพระดำรัสของพระร่วงว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยกล่าวถึงกษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือนสิบสอง ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนำมทานทีตราบเท่ากัลปาวสาน แต่ปัจจุบันมีหลักฐานว่าไม่น่าจะเก่ากว่าสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยอ้างอิงหลักฐานจากภาพจิตรกรรมการสร้างกระทงแบบต่างๆ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง จากนั้นในสมัยรัชกาลที่สอง ได้เปลี่ยนจากการทำดอกบัวเป็นต้นกล้วย เพราะดอกบัวดังกล่าวหายากและมีน้อยจึงใช้ต้นกล้วยทำแทน แต่ดูไม่สวยงามจึงใช้ใบตองมาพับแต่งจนสวย ในที่สุดจนสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ความเชื่อเกี่ยวกับวันลอยกระทง เป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่มนุษย์ได้ใช้น้ำ ได้ดื่มกินน้ำ รวมไปถึงทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำ เป็นการสักการะรอยพระพุทธบาท ที่พระพุทธเจ้าทรงได้ประทับรอยพระบาทไว้ที่หาดทรายแม่น้ำนัมมทานทีในประเทศอินเดีย เป็นการลอยความทุกข์ ความโศก รวมถึงโรคภัยต่างๆให้ลอยไปกับแม่น้ำ ชาวไทยในภาคเหนือมีความเชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาพระอุปคุต ตามตำนานเล่าว่าพระอุปคุตทรงสามารถปราบพญามารได้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฟังประวัติเกี่ยวกับวันลอยกระทงไปแล้ว เด็กๆคงจะจำได้นะคะว่าวันลอยกระทงตรงกับวันขึ้นกี่ค่ำคะ อ่า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกๆปีใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้วคุณครูต้องลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ